สวัสดีค่ะ กำลังจะซื้อตั๋วค่ะทุกท่าน วันนี้เรามากันสี่คนนะคะ เดี๋ยวกำลังจะซื้อตั๋วค่ะ
แม่
นี่ค่ะ บรรยากาศบรรยากาศก่อนซื้อตั๋วนะจ๊ะ
ทีมงาน
ขายอ้อขายอ้อ
ทีมงานเวที ปรับปรับบันไดอยู่ตรงกลางเอาไปไว้ตรงข้างให้หน่อยครับบันไดตรงกลางตรงหน้าแคทวอล์กหน้าเวที นะครับ แม่จะไปทั้งไหนแม่ อ๋อนี่ใส่กองแขนนะเห็นว่าสีฟ้า อ่าคุณแม่ สามนิ้วเพิ่นจะไปแกะออกเด้อ แกะออกปุ๊บ ติดอย่าติดแน่นนะครับคุณติดอย่าติดอย่าติดให้มันแน่นติดติดให้มันพอดี อย่าติดให้มันแน่นนะครับ มันจะกันน้ำกันลื่น
ใช่ค่ะ
เอาไปไว้ด้านข้างก็ได้ครับพี่ก็เลี้ยวไว้นึง แต่ว่าบัดเด็กมาก ในช่วงนี้คือทีมงานเรากำลังเฮ็ดเข้าเหตุการณ์อยู่เดี๋ยวอ่าฉันจะว่าประมาณสองทุ่มกว่าๆ
กำลังต่อคิวซื้อตั๋วกันจ้า
เอาทางนี้ออกบ่เห็นนี่ วันนี้ เห็นเห็นนี่แต่ทางเดียวทางขวามือศิลปินเพราะว่า
ฝั่งนี้ขายเสื้อค่ะฝั่งนี้ขายเสื้อ
เพื่อบอโจเพื่อแขกผู้ใดเป็นขามไปขามมาเป็นเพื่อกันบ่ได้แลนอ้อมนะครับประชาสัมพันธ์ไปยัง
อ่าไม่มี ฝั่งนี้ขายตั๋วค่ะฝั่งนี้ขายตั๋ว
ผู้ที่นำรถ นะครับมาในงานนี้ที่จอดรถอยู่ทางแยกด้านหน้างานนะครับทางบ้านหนองเหนือเด้ออย่าจอดซ้อนคันเด้อพี่น้องเด้อนะครับการจอดรถก็คือจอดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่า เพราะว่า เลยงานเราไปเนี่ยมันจะมีหมู่บ้านคือบ้านนิคมสวรรค์นะครับเป็นอีกหนึ่งตำบลเพราะว่าพี่น้องเพื่อเลิกการเลิกงานเพื่อได้สัญจรได้สะดวกครับพี่น้องนะครับคนที่จอดรถซ้อนคันนะครับรบกวนด้วยนะครับตอนนี้ที่อยู่ด้านตรงนี้เคยมาแล้วนะครับรบกวนขยับรถท่านด้วยนะครับรถจอดซ้อนคันนะครับ จอดซ้อนคันคือรถมันมันเดินไม่ได้นะครับเดินได้แค่ทางเดียวนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับ ผู้ที่จอดใกล้ๆที่มาในงานในวันนี้ครับ
สี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ห้า เจ็ดร้อยค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ตอนนี้รถสองแถวนะครับคนละขับรถสองแถวสองคัน รถไปรอผมอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้างานนะครับ ตอนนี้รถสองแถวมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับมาถึงงานแล้วตอนนี้จอด standby ก็เด้อ
สวัสดีค่ะ
นะครับเพราะ
เอ้
นั่น
ยลูกสาวลูกสาวสวัสดีค่ะ
ที่ตอนนี้ยังมีหมองจอดรถเพียงพอสำหรับพี่น้องเข้าอยู่
คนสวย จ้าจ้าสวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ เดี๋ยวคอยสิเข้าไปแล้วเด้อพี่น้องที่ตื่นเต้นแท้เอื้อย มันคือเป็นตาย่านแท้ คอยคอยสิกล้าบ่ โอ้ยตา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 ยไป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 เอ้ยพี่น้อง ขนหัวลุกขนหัวลุก
มุดหัวลง
อะไรสะดุดขาโอ้ยโอ้ย มันอย่างควักขาไหม โอ้ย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 ตื่นเต้นตื่นเต้นเป็นยังไงแล้วมีเนี่ย
ด้านนี้เลยนะคะพี่มาเลยค่ะนะคะวันนี้นะคะบูธกะทิอร่อยดีนะคะโอ้โหมีของอร่อยอร่อยนะคะมาถึงที่เลย
<laughs>
เย็นแล้วนะคะ อ่ามาซื้อก็ได้นะคะใครอยากเสียตังค์ก็มาด้านนี้ได้นะคะวันนี้หนึ่งกล่องราคาพิเศษแปดสิบบาทที่อื่นขายแปดสิบห้านะคะมาที่เรานี้ค่ะแปดสิบบาทต่อหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องเขียนคูปองเลยเดี๋ยวเราจะจับรางวัลนะคะเป็นรางวัลใหญ่มากของ
ฮะ อ๋อ เดี๋ยวเอามาของหนูเอามาอยู่เออเออพี่เอาที่มันสบายกว่ากันไปเอาไป
นี่เลยเป็นหม้อ
เอ๊ะคุณแม่เป็นยังไงคุณแม่
คุณแม่คุณยาย
ผีหลอกบ่
ว้ายถูกผีหลอก
ผี
เจ้าถือบ่ยายย่านบ่
ควักขาแม่อันอย่างบูควักขาแม่
ตกใจเนาะยายเนาะขวัญเอ๋ยขวัญมา ขวัญเอ๋ย
ตก คนหัวลุกเนาะยาย
ว้าวมาอีกแล้ว
<laughs> พ่อยายแหลม
ขายอ้อมาแล้วครับ
วันนี้เรามีไอติมมาแจกด้วยนะคะเป็นไอ
ว้าว
อืมอืม
ติม
อุ้ยเบิ่งทีละพี่น้อง
เชิญด้านนี้เลยค่ะเชิญมาชิมของอร่อยนะคะจากบูธกะทิอร่อยดีเองนะจ๊ะหรือว่าจะมาร่วมสนุกกับเราได้นะ
สนุกสนานตื่นเต้นค่ะคายอ้อค่ะ สิบเจ็ดกรกฎาคมเด้อจ้า
ร้อนจ้ะพี่น้อง
<laughs>
พี่น้องจ๋า ว้าว
ได้เลยเมนูต่างๆหรือ
จ้าสวัสดีค่ะ น้องฟ้าใสค่ะ ฟ้าใสลำเพลินโชว์ ค่ะ
แม่ก็ไปได้เหมือนน่ะ อันมือปิด
แป้งแอะ ปาดปุยลุยเลยปุยลุยปุยลุยปุยลุย
ยายยายไปเอาไปเอาไป เอก็ไม่อาบน้ำเอก็ไม่อาบน้ำ แป้ง เอก็ไม่อาบน้ำ
อ๋อบ้านฮักวัดบ้านฮักวัด
ที่บอกว่าอยากฉีด
บักบักลาบ้านฮักบักลา
มีที่นี่ที่เดียวนะคะวันนี้เป็นวันแรกเลยเราเปิดประสบการณ์ใหม่นะให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะที่ ได้ค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดค่ะคุณแม่อันได้อะไรบ้างเอ่ย โอ้จ้าจ้าจ้าไปค่ะ
แจกฟรีเลยจ้า
คือคืออะไรคืออะไรเอ่ย
แป้งเย็นค่ะ แป้งเย็นไอโอเดิมค่ะ
แป้งเย็นไอโอเดิม
อันนี้จะเป็นสเปรย์เย็นค่ะ บอสโจชอบมาก
โอ้สาวสวยสาวสวยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นะคะขอบคุณทุกกำลังใจ จะไหนคุณเป็นห่วงเอาหมอ ไป
พี่พี่อุ้มอิ่มไม่ได้ถ่ายรูปกับพี่อุ้มอิ่มเลย นี่เออสุดหล่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนสวยคนหล่อเขาคุยกันเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปไปหมองเฮาเฮาก่อนมันได้วางของ ไปวางของกันโซะหมองพุละคังพุละ หมองเก่ามาให้หนูช่วยถือ อันนี้ใดให้หนูถือ
เป็นหนูจะได้ใช้กับพี่นะอ่ะหนูเอาใบนี้ไป
มามา โอเคมา
ไป โอ้ยพี่น้อง พอกันจะเป็นที่ความสุข
<laughs> เจลวันเจลทูพี่สพี่พี่สาวที่น่ารัก พี่สาวที่น่ารัก
ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ